คลิปสุดท้ายแล้ว เรื่องพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ท่านเห็นไหมครับ ถ้าท่านเข้าใจประเภทที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้าท่านเข้าใจฐานภาษี ท่านเข้าใจมูลค่าที่ดิน มูลค่าสิ่งปลูกสร้าง ท่านเข้าใจมูลค่าที่ได้รับการยกเว้น ท่านเข้าใจอัตราภาษี ท่านรู้มาตรการการดูแลผลกระทบบรรเทา ท่านเห็นว่า3 ปีแรกยกเว้น แล้วเสียให้ต่ำสุดไปอีกอย่างไร และตอนนี้ยกเว้นรายอปทละ เห็นไหมครับ แล้วมีอื่นๆอีก เช่น ในระหว่างนี้ลองมานึกภาพตรงนี้ต่อนะ ผมขออนุญาตกระโดดข้ามมาตรงนี้เลย ที่ดินว่างเปล่า ที่ดินว่างเปล่าสตาร์ทเริ่มต้นที่ตรงไหนครับ 0.3 อื่นๆก็สตาร์ทที่ 0.3 สองตัวนี้สีส้มกับสีแดง มันเป็นตัวที่แพงกว่า2ตัวแรก แพงกว่าเกษตร แพงกว่าที่พัก ไอ้อื่นๆเนี่ยให้เสียตั้งแต่บาทแรก และเสียด้วย 0.3 เป็นเสียตั้งแต่ 0.3% 0.3 นั่นแหละ นั้นท่านลองคิดดูครับ ล้านแรกคูณ 0.3% 3,000 บาท การทำธุรกิจแล้วเสียภาษี 3,000 ต่อปีแพงไหม ถามตัวเองครับ นี่คือ 0.3 สำหรับรายได้สำหรับมูลค่าที่ไม่เกิน 50 ล้านบาทแรก ถ้า 50 ไม่เกิน 200 0.4 4,000 บาท ล้านละ 4,000 ถ้าเกิน 2 ล้านไม่เกิน 1,000 5,000 บาท ต่อไป 6,000 บาท 7,000 บาท นี่ 5,000 ล้านขึ้นไปเสีย 7,000 บาท ต่อละล้านละ 7,000 และเพดานตรงนี้ถูกปรับไม่เกิน 1.2% อันนี้ที่ดินที่ทำการพาณิชย์อื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่เกษตรและไม่ใช่ที่พักให้ตกอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่เห็นไหมครับ ตรงยกเว้นครับ ช่วงหนึ่งกฎหมายต้องขอบคุณภาครัฐแทนหลายๆท่าน ยกเว้น 90% จำได้ใช่ไหมให้เสียภาษีแค่ 10% เอง 3 ปีแรก เดี๋ยวนะผมต้องเช็คอีกทีนะท่านไปเช็คแล้วกันนะ 90% เนี่ยกี่ปีแล้วยกเว้นให้ไปแล้วเนี่ย 70% เนี่ยกี่ปี อันนี้มีกติกาอยู่ ถ้าลองนึกถึงตัวอื่นๆน่ะอะไรบ้างครับที่เป็นอื่นที่เราคุยกันเช่นสนามกอล์ฟนี่เป็นอื่นๆล้านละ 3,000 โรงแรมทำธุรกิจโรงแรมเห็นไหมครับ แบบนี้สนามกอล์ฟเนี่ยบางที่ก็ยกเว้นนะถ้ามีน้ำลึกเกิน3 เมตรไหมอันนี้ก็ไปเติมเต็มอีกยกเว้นอีก แบบนี้นะครับเช็คไปแต่ที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ย เริ่มสตาร์ทที่ 0.3 เหมือนกันครับ 0.3% เหมือนทำธุรกิจเลยรกร้างว่างเปล่าเนี่ยให้เหมือนกับ ที่ทำธุรกิจเลยเพราะเขาไม่อยากให้ เป็นที่รกร้างว่างเปล่าอยากให้ประชาชนพัฒนาประเทศไปด้วยกันอยากให้ที่ที่อยู่เฉยๆมีคนช่วยกันทำธุรกิจ ทำมาหากินเนี่ยพูดง่ายๆให้ที่มันไม่ได้มีไร้ประโยชน์ แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์รกร้างว่างเปล่าก็เก็บ 0.3% เพราะฉะนั้นท่านลองคิดดูครับ พันล้านละ 3,000 และถ้าปีที่2ท่านยังไม่ทำอีกก็จะเปลี่ยนจาก 0.3 เป็น 0.6 ปีที่3ยังไม่ทำมาหากินอีกก็จะเปลี่ยนจาก 0.3 0.6 เป็น 0.9 ครับ ยังอีก เห็นไหม ขอโทษทีผมพูดผิด ทุก3 ปีไม่ใช่ทุกปีขอโทษทีครับจะขึ้นทุกๆ3 ปีปีละ 0.3% เพราะฉะนั้น3 ปีถ้าไม่ทำมาหากินปีที่4เป็น 0.6 อีก3 ปีเป็น9 ปี 0.9 ถ้าลองคิดว่าล้านละ 9,000 ครับต่อไป และเพดานสูงสุดอยู่ที่ 0.3 ครับ 0.3 อ๋อไม่ใช่ 3% ไม่ใช่ 0.3 ผมตามไม่เห็นนะเพดานสูงสุดอยู่ที่ 3% ครับเพราะฉะนั้นล้านหนึ่ง 3% เป็นเท่าไหร่ครับ 30,000 เพิ่มจะเริ่มแต่ 3,000 ครับวิ่ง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 จะถึง 30,000 ตันที่ 30,000 ล้านละ 30,000 ครับ ถ้ายังไม่ทำอะไรท่านเห็นไหมครับปีละ 30,000 30,000 ครับ เยอะเนาะ และ ท่านบอกว่าไม่เป็นไรช่างเถอะอบต.ก็ไม่มาวุ่นวายแล้วหรอกจะเก็บแล้วก็จะไปเราก็ไม่จ่าย จะบอกท่านว่าถ้ารกร้างว่างเปล่าโฉนดตรงนี้ นะครับระวังให้ดีๆครับ นส.3เอ่ยโฉนดเอ่ยที่เกิน10 ปีแล้วท่านไม่ทำอะไร พอภาครัฐเห็นปั๊บ อาจจะมายึด ให้ตกเป็นของรัฐนะ เพราะภาษีท่านค้างเยอะไงสมมติ 30,000 สัก10 ปี 300,000 นะท่านอย่าคิดว่ามันรกร้างเปล่าแล้วก็ทำไม่ทำอะไรนะครับ 30,000 คูณ10 ปี 300,000 นะ ระวังครับภาครัฐมีสิทธิ์ยึดนะครับศาลสามารถสั่ง นะครับเห็นไหมครับสั่ง ออกหนังสือยึดเลยนะระวังให้ดีครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรทำไมถึงบอกว่าบางทีเขาเอามาสร้างบ้านแล้ว บางทีเขาไปจดทะเบียนเกษตรกับสหกรณ์ว่าเขาจะทำอะไรเพื่อเกษตรแล้ว ตรงนี้ครับ ก็เป็นเรื่องของรกร้างว่างเปล่าที่อยากจะเตือนท่านนิดหนึ่งครับกับสุดท้ายตรงสีเขียวๆขวามือครับตรงเรื่องอัตราของที่ผมบอกว่าเราปลูกกล้วยกี่ต้นครับปลูกกล้วย200ต้นตอน1ไร่1ไร่ถ้าไม่อยากเสียภาษีเป็นเกษตรท่านต้องปลูกกล้วยทั้งหมด200ต้นขึ้นไปครับ ถ้าเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่นะ200ต้นขึ้นไป กล้วยน้ำว้าก็200ต้นขึ้นไปถ้าปลูกกระท้อนล่ะ25ต้น ถ้าปลูกต้นท้อล่ะ45ต้นปลูกมะม่วงล่ะ20ต้นเนี่ยต่อไร่นะที่พูดเนี่ย อันนี้ท่านก็ไปอ่านดูขวามือถ้าเลี้ยงเกษตรล่ะพวกสัตว์ล่ะเขาก็จะมีว่าต้องเลี้ยงวัวกี่ตัวต่อไร่ เห็นไหมครับมะพร้าวอ่อนล่ะ20ต้นต่อไร่ มะขามเปรี้ยวล่ะ25ต้นต่อไร่มะนาวล่ะ50ต้นต่อไร่ฉะนั้นจะเห็นว่าไร่หนึ่งมีมะนาว50ต้นเห็นไหมแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกท่านว่าทำไมเขามีปลูกตรงนี้ตรงนี้ผมเอา ข้อมูลตรงนี้มาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามีการปรับเปลี่ยนถ้ามีเปลี่ยนแปลงหรือถ้าพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตอนนี้มีประกาศออกเองด้วยนะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปดูนิดนึงเกณฑ์รายละเอียดผมเอาไว้ด้านล่างให้ท่านนะครับว่าปีไหนทำไมอย่างไรลดเว้นถ้าท่านปริ้นภาพนี้ออกไปจะเห็นภาพนี้ที่ชัดมากเลยในทุกตัว ถ้าพูดถึงพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วเดี๋ยวเราไปทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่เราอยากจะคุยเนี่ย ผู้มีหน้าที่จัดเก็บภาษีเราก็ครบละฐานผู้จัดเก็บการแบ่งคำนวณอัตราวิธีการเสียครับมีอีกตัวหนึ่งนิดนึงครับแถมนะผมลืมพูดไปตอนที่เราจะเสียภาษีตรงนี้ครับ เมื่อก่อนนะถ้าเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างท่านต้องวิ่งเข้าไปหา แล้วก็ประเมินแล้วก็จ่ายตังค์ แต่ตอนนี้ครับนั่งอยู่เฉยๆครับ จะมีจดหมายมาหาท่านเองครับ พอมีจดหมายมาหาท่านปั๊บมาเมื่อไหร่ก็ไปจ่ายครับก็จะมีกติกาการจ่ายอยู่ไม่มา อยากจ่าย ก็วิ่งเข้าไปหาเขาได้เหมือนกันครับไม่มาอยากจ่ายวิ่งเข้าไปหาเขาให้เขาประเมินแล้วก็จ่ายได้เลยเช่นกันครับแต่สิ่งที่เขาส่งจดหมายมาหรือที่เขาประเมินเราไม่เห็นด้วย อุทธรณ์ได้ครับภายใน30วันบางทีบอกว่าเฮ้ยที่ข้างๆบ้านกับที่เราเหมือนกันทำไมของเขา30บาททำไมของเรา80เราลองคุยดูได้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ตรงนี้กรมธนารักษ์อะไรต่างๆนะครับกรมธนารักษ์กรมที่ดินช่วยกันดูแลอยู่แล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่10 section ที่ผ่านมานะครับหวังว่าท่านจะได้ประโยชน์ มากพอสมควรนะครับแล้วก็หวังว่าท่านจะเข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจก็ลองเติมเต็มหรือถ้าเห็นว่าบางอย่างเฮ้ยอาจารย์สุเดชมันน่าจะมีเกร็ดเพิ่มเติมทำให้เนื้อหาบางตัวมันคลุมเครือสามารถ add ไลน์ หรือต่างๆมาให้เขาเรียกอะไรนะมาเติมเต็มกับผมมาให้ความรู้ผมนิดนึงก็ดีนะครับมาแลกเปลี่ยนกันพูดง่ายๆเพราะบางทีเนี่ย ท่านเป็นผู้ประสบการณ์นะเนาะท่านจะมีประสบการณ์เข้าไปถึงตรงนั้นก็อยากให้มาเติมกับผมมาบอกผมหน่อยว่าบางอย่างนะอาจารย์ตรงนี้น่าจะมีอีกนิดนึง ผมมีไหม ผมมีคลิป ผมมี ไลน์ ID กับอีเมลให้ท่านไหมเดี๋ยวหาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ บางสไลด์ที่ผมไม่ได้ให้ท่านเพราะว่าเราพูดเป็นภาพรวมเนาะเราก็อัปเดตข่าวไปแล้วจริงๆผมก็มีหนังสือภาษีร้อยเปรียบนะจำหน่ายทุกปีแหละท่านสามารถหาดูได้นะครับ อ่ะหาไม่เจอนะผมเขียนไลน์ทิ้งไว้ให้ท่านตรงนี้ก่อนกันนะครับ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับไลน์ดีผมนะทักมาได้เผื่อใครมีคำถามนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมมีไลน์อยู่2ตัวนะครับ หรืออีเมลมาที่นี่ได้ครับ หรือผ่านไปทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีก็ได้นะครับ นะครับสำหรับ3ตัวนะเผื่อท่านจะมีคำแนะนำเห็นว่าผมพูดบางสไลด์บางคลิปบาง section หรือตอนที่ท่านไปอัปเดตข้อมูลแล้วแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ทั้งไลน์ได้ทั้งอีเมลได้หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับภาษีในยุคดิจิทัลนะครับก็หลายคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับในตัวเป็นๆถ้ามีโอกาสนะก็เจอกันนะครับหรือไปดูผมผ่านคลิปผ่านไลฟ์สดทุกวันพุธที่เพจภาษีรู้ไว้ได้เปลี่ยนได้วันนี้ต้องขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีด้วยนะครับที่เอาให้ผมมาอธิบายนะมาบรรยายมาให้ความรู้ทางด้านภาษีหวังว่าเราจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่งเนาะในโอกาสต่อไปและหวังว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนครับถ้ามีผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับก็คุยกันได้ทักกันได้อย่าลืมนะครับโชคดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ